ต้นไม้ ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ ว่างๆคิดเครียดตื่นมาได้มาดูแลเขาได้มาดูความสดชื่น หายเหนื่อย เป็นปลิดทิ้งครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ้านคนมือบอนครับ สวัสดีเช้าที่สดใส วันอังคาร ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรกของการกักตัวอยู่บ้านครับ เลยมีเวลาช่วงเช้า มา ดูแลลูกๆ หน้าบ้าน วันนี้ขอนำเสนอเจ้านี่เลยครับ โคโรคาเซีย Affinis ถ้าผมเอ่ยชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ เป็น ไม้โคโรคาเซียอีกหนึ่งตัวที่มีความสวยงามมากครับ ตามนี่เลยครับตามรูปที่ท่านเห็นนี่เลย เป็นไม้ เป็นไม้ทรงกอเล็ก จะไม่สูงใหญ่เหมือนพี่ๆเขาเนาะ โตลักษณะเป็นพุ่มให้ความสวยงามเพราะเป็นพุ่มนี่แหละครับ อ่า Affinis เจริญเติบโตได้ดีใน ร่มลำไรและแดด เพราะว่าผมก็เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เนี่ยครับลูกหลานเขา วันนี้จะมาแยกลูกเขาด้วยทำจำนวนหน่อย แล้วก็ลูกเล็กๆก็จะปล่อยเขาเหมือนเดิม ครับผมเดี๋ยววันนี้ จะมา แนะนำต้นไม้ และจะมาแนะนำเพจเพจหนึ่งครับเป็นเพจเพิ่งเปิดใหม่ ชื่อเพจว่าต้นไม้ด่าง Thailand ผมขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ ตอนนี้มีสมาชิกอยู่อ่าตอนนี้มีสมาชิกอยู่ หกพัน กว่าคน มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ครับขายอยู่ในเพจเนาะ อ่าใคร ชอบไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างก็ดีไม่ด่างก็ดีหรือจะเป็นพวกกล้วย แดงอินโด ฟลอริดา เข้าไปได้ครับมีทุกสายพันธุ์ เป็นกลุ่มเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานครับสมาชิก หกพัน คน ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยไม่ใช่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียของผมใดๆทั้งสิ้นนะครับพอดีผมอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วก็ดูกลุ่มน่ารักดี เห็นแล้วเห็นว่าเป็นกลุ่มเปิดใหม่เหมือนกับช่องผมก็เลยอยากช่วยกันสนับสนุนครับไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับผมเดี๋ยว ผมขออนุญาตแยกต้นนี้ก่อนเดี๋ยวจะปลูกเขา น่าจะแยกยากนิดนึงเพราะว่าเขา โตมานานแล้ว เชื่อไหมครับเนี่ย Affinis เนี่ย สวนใหญ่บางสวน เดี๋ยวมาขอซื้อผมเลยนะครับ เป็นไม้ที่หายากอีกตัวหนึ่งครับ รับประกันเลย นี่ แยกลูกออกมาได้ต้นเดียวพอครับจะแยกเอาแค่นี้แหละวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูก แช่น้ำไว้ก่อน แล้วต้นแม่เขาวันนี้ก็ผมจะทำการ เปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยครับเขาโตแล้ว ทรงพุ่มเขาเกิน ใหญ่เกินกระถางแล้ว ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมดินสักครู่ครับไปครับ เตรียมดินเรียบร้อยครับวันนี้ก็จะปลูกเขาลงในเข่งนี่เลย มาครับเดี๋ยวเริ่มการปลูกกัน ต้นเขาใหญ่เนาะดินเขาเยอะก็จะยากนิดนึง เหมือนทุกครั้งที่ปลูกครับ ฮึบ ตุลักทุเลนิดนึงครับคนเดียว อืม เดี๋ยวดินก้นออกนิดนึง อ้าว เรียบร้อยลงเลย ฮึบ ตั้งขอให้ตรงครับทีนี้ เล็ง เล็งให้ตรง มีเวลาอยู่บ้านก็ดีไปอย่างครับ ได้ใช้ สมาธิอยู่กับต้นไม้ ไม่ฟุ้งซ่าน ต้นไม้ ช่วยทุกคนได้หลายเรื่องนะครับ มีเวลาดูอยู่กับเขาก็จะลืม เรื่องเครียดๆไปได้เหมือนกัน ไปขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันครับ แนะนำให้ปลูกต้นไม้ครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้นิดๆหน่อยๆมีให้พอได้ ดูแลเขา แล้วจะสบายใจครับ ทำเหมือนผมก็ได้ครับที่ว่าปลูกบอนสีไว้ในห้องนอนอ่ะ บอนสีในน้ำเนาะเลือกแจกันสวยๆ ประดับหินทั้งในในโหลสวยๆแล้วก็จะภูมิใจครับเพราะว่าเราได้ทำเองเนาะ Affinis Scott เป็นไม้ตัวนึงครับที่แนะนำให้หามาปลูกกันไว้ เพราะว่าเขาไม่กินเนื้อที่ ปลูกในบ้านได้ใส่กระถางให้สวยเนาะเขาจะเป็นทรงพุ่มเต็มกระถางอย่างนี้เลย เป็นไม้ตัวที่แนะนำครับ และราคายังไม่แพง หายากนะครับ บางสวนบางที่ไม่มีด้วยซ้ำ แต่บ้านผมมี นี่คุยซะหน่อย เนี่ยลูกหลานเขาจะโตเนาะ ข้อสำคัญครับอย่าลืม กันเชื้อรา ตอนนี้ ช่องของผม ผ่านกฎ YouTube แล้วนะครับ ใครที่รับชม ก็อย่ากดข้ามโฆษณากันนะครับรับชมโฆษณาผมด้วย อย่างน้อยผมจะได้มีกำลังใจมีรายได้มาดูแลช่องกันต่อไปครับ ตัดนิดนึงแล้วกันตัดแต่งเขา เรียบร้อยครับ สำหรับการ แนะนำเจ้าต้น โคโรคาเซีย Affinis กับการเปลี่ยนกระถางแล้วก็ ตัดลูกเขามาได้มาต้นหนึ่งเนาะ อย่าลืมครับ ต้นไม้ ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ ว่างๆคิดเครียดตื่นมาได้มาดูแลเขาได้มาดูความสดชื่น หายเหนื่อย เป็นปิดทิ้งครับ ครับผมไปก่อนครับวันนี้บ้านช่องคนอ่า ช่องบ้านคนมือบอน จะทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ